สวัสดีครับนานาวันนี้โยชิเบ็ดกระป๋องจะพานานา มามัดเบ็ดนะครับผม สอนวิธีการผูกสายหน้าสไตล์โยชินะครับผม ทั้งปลานิลและก็ ปลายี่สกนะครับผมแต่หาว่าปลานิลปลายี่สกก็เหมือนกันนะสำหรับผมนะแต่จะมีวิธีแก้เกมหน้าหมายยังไงเดี๋ยว ไปรับชมกันนะครับนานา อันดับแรกนะครับผมนะจะมีก็ตัวแรกครับผม อันนี้ ตัวเบ็ดที่ผมใช้ โมการุลุงดอนนะครับผม อิซิมาแบ็ก 0.5 0.5 นี่ผลงานเดี๋ยว ติดให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับมีอะไรบ้างผมงัดมาแล้วรับรองเลยว่าโดนใจแน่นอน ส่วนสายพีก็ธรรมดาครับผมนะของยี่ห้ออันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร V4 ขัก4นะครับนะแล้วก็ลูกหมุน จากจีนนะครับผม ตัวละ บาทน่าจะได้อยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมจะมาผูกกับตัวนี้นะครับเพื่อจะได้เห็นชัดๆนะครับนะเพราะบางครั้ง ผมใช้กล้องโทรศัพท์มันก็ไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้นครับสำหรับขอเบอร์เล็ก จะมีแบบไหนบ้างสไตล์ไหนเดี๋ยวไปดูครับผม ผมจะทำช้าๆนะครับผมเอาตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับจะได้เห็นใหญ่ ผมจะใช้อย่างนี้นะครับผมอันดับแรก สาย มาทาบกับอย่างนี้ แล้วก็จับนะครับจับตรงนี้นะครับ ให้เป็นประมาณนี้นะครับนะให้สายเราทับอยู่บนข้างบน ตัวเบ็ด ก็ม้วนลงมานะครับผม ก็ม้วนกลับไปนะครับ ทับข้างบน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งถ้ามันยังเหลือเยอะอยู่ก็เป็น5ครั้ง6ครั้งก็ได้นะครับผม เอาสัก6ครั้งแล้วกัน6ครั้งปุ๊บแล้วเราก็มาจับตรงนี้ครับตรงปลายเราไว้ ตรงนี้ มันจะมีรูอย่างนี้ใช่ไหมนะรูมีรูตรงนี้ โอเคมีรูแล้วก็เอาใส่เข้าไปในรูนะครับนะ ก็ลูด ให้ตึงนะครับ ตึงก็จะได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อย่าเพิ่งวางนะครับ แล้วก็ใช้อะไรก็ได้ดึงถ้าผมใช้ปากครับนะ ดึงให้แน่นแล้วก็ลูดให้ตึงนี้ครับผมดึงขึ้นมา ตรงปลายแล้วมันจะได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมไปชมผลงานที่ผมเคยได้มานะครับ กับขอเบ็ดมกะลุงดอน แล้วก็ การมัดเบ็ดแบบนี้นะครับโอเคครับผม ส่วน ระยะสายหรือว่าความยาวของชิ่งนะครับผมจะใช้เป็นนิ้วผมเองนะครับผมวัดเป็นตัววัด คือ3นิ้วนะครับผมนับไปเลย3นิ้วของเราเองเนี่ย ระยะกำลังดีนะครับผมนะเวลาเราเอาเก็บ ติดแนบกับตะกร้อแล้วก็เอาเหยื่อปั้นไว้ข้างในนะครับมันจะทำให้เหยื่อ กับขอเบ็ดเราอยู่ใกล้กันเวลาเหยื่อละลายในน้ำครับผม ส่วนวิธีแก้เกมถ้าเจอสวะก็คือตัดออกตัวหนึ่งนะครับผมให้สวะในใต้น้ำเยอะเราก็จะเหลือแค่ขอแค่ตัวเดียวส่วน ถามว่าชิ่งแบบนี้เล่นยี่สกได้ไหมเล่นได้สบายนะครับผมเพราะว่ายี่สก เราแค่ปรับขนาดขอเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็เป็นจากจิโน่เป็นอิซึมะมันก็จะทำให้ขอแข็งขึ้นอย่างมากนะครับผมนะและเราก็จะสามารถปรับใช้หน้างานได้หลายประยุกต์ได้หลายอย่างนะครับ โอเคครับผมก็มีแค่นี้แหละครับนะไปลองปรับใช้ในการตกปลาของนานาได้เลยครับ สวัสดีครับ